มีเสบียงไปนะเพื่อน มีเสบียงไปนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เสบียงอยู่นี่ เสบียงอยู่ข้างบนนะครับ โอ้ เน็ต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  อืม เน็ต โคตรจะดีเลย น้าเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาให้พ่อเลย
ทำไมอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
อะไรหรอ เอาโทรศัพท์พ่อเลยให้พ่อหน่อย
อืมเล่นไม่ได้
เอาหรือเปล่า ให้เอาไหม เหนื่อยแล้ว
โอ้โห
มีอะไรเหรอพ่อ
เน็ต
เพื่อนพ่อเลยสอนเพื่อนไง เพื่อนพ่อเปิดไฟ ไฟ
ของอยู่นี่
ของอยู่นี่
เอ๊ะไฟหน่อย เอ๊ะ ไฟเอ๊ะ ไฟ ดูกับแม่
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
หน่อย
อะไรอีกลูก ฮะ
พ่อบอกว่าเน็ต
เน็ตอะไร
เน็ตเพื่อนเน็ตเพื่อนหนูอ่ะ เพื่อนพ่อถอดเพื่อนโอ้โห ไม่อยู่กับมึงอ่ะแม่ พ่อบอกว่าเน็ตอย่างเงี้ย ใช้ได้ยัง
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
ตามมา
ตามมา
เอาไว้เอา
อยู่นี่
เดี๋ยววาดึงที่นอนดีๆเลยนั่นน่ะ เปิดแล้วปิดพัดลมแล้วทำ เอาก๊อตเอา เอาวาดึงที่นอนเองทำเองทำเองเลยลูกทำ เอาขนมออก
จะตายแล้วเข้าวงเยี่ยมเลย
เฮ้ย โอ้โห
ตามมา
เกี่ยวของเล่นเลย
โอ้
มาทำไม ตายันพ่อเนี่ยนะตายัน
เดี๋ยว ไหนดึงที่นอน อืม ชอบ นี่ก็ก็ขโมยกิน
โอ้
เดี๋ยวใจเย็น ที่นอนนี่เหรอวาวางบนพัดลมเนี่ย มันเป็นก้อนฝ้าไง เป็นก้อนเลยนะเห็นบ้าง
โอ้ แม่งเน็ต
เละเลย กูให้เอาออกตั้งแต่ยังขาดน้อยๆก็ไม่มีใครเอาออก
แม่เน็ต ไปทำที่นอนอีก อ๋อ
วาขึ้น
<coughs> ที่นอนก็ไม่ทำอีก
เอามุ้ยมาเก็บจานข้าวคุณชายอะค่ะ ใจเย็นนะคะ วางข้าวแค่ อ๋อไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ย อะไรวะ
ลุงพัดลมกูหล่นหมด ข้างนอกเปิดไม่ได้ข้างนอกมี คนเดียวทำอะไรไม่ทันหรอก ใครรื้อของกูออกมากูอยู่อย่างกูอย่าง อะไรพัดลม
โอ้โห
มันอยู่ในตะกร้าแล้วกระโดดออกมาข้างนอกได้ยังไงพัดลม
โอ้โหเน็ต โอ้ยเน็ต โอ้ โอ้โห
มึงดูหน้าอีนี่ยังอยู่อย่างนี้ตั้งนานแล้วเนี่ย